สิบครับเล็กสิบบาท
เอามาถึงกันแล้วก็เลือกกันเลยครับมาถึงเลือกกันเลยนะครับนะสินค้าราคาถูกถูกประหยัดครับนะทุกอย่างสิบบาทสิบบาททุกรายการทุกชิ้นทุกอันเลือกเอาเลยครับสิบบาทสิบบาทแค่นั้นนะครับนะเสนอน้ำไม่ประท่าเวลาไม่ประกันฉันใดก็ฉันนั้นนะครับรีบเลือกกันเลยไวนะครับนะมาก่อนเลือกก่อนนะครับมาก่อนเลือกก่อนไม่มีหักไม่มีดาวเงินสดเด้อแม่จะบอกให้
ข้าวเป็น ไอ้ดา วดี มาก่อนเรียกก่อนนะครับ
บาทสิบบาทเร็วๆเขาเลือกเอาเลยครับพี่น้อง
ยี่สิบบาท เร็วๆเขา
บาทก็เสริมแต่งก็ได้เลือกกันเลยนะครับนะ โดยที่ด้านเครื่องใช้อะไรเครื่องทำครัวเรือนนะครับนะ
ร้อยเดียวแล้วจ้าร้อยเดียว
ทำครัวเรือนก็เล่นเผาเหมือนกันนะ
ดูได้
กันนะครับนะ
อ่าร้อยแปดสิบจ้าร้อยแปดสิบ
บาทบาทแค่นั้นนะครับนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับนะมาถึงกันแล้วก็หยิบจับสมบัติ
เลยนะครับเอาเลย
ขอบคุณก็ขอบใจพี่น้องนะ
ผมก็ขอบใจ
มาว่ายังไม่เท่าตาเห็นคุณตาเห็นยังไม่เท่ามือทำกันเลยพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับนะสินค้าเราถูกกันจริงๆนะครับนะเออให้พี่น้องจะรู้ว่าโอ้มันขายได้จริงๆบาทบาทเข้ามาดูกันก่อนนะครับนะทุกอย่างสิบบาทสิบบาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะเลือกเอาเลยนะครับ
ได้เลย ได้ทำได้เด้อครับเด้
พี่น้องนะเออจับดูกันก่อนนะครับจับดูนะครับนะไม่ถูกไม่ต้องซื้อพี่น้องนะราคาบาทบาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะ
อ เอากัน มาเลย
อ่า ด้านนี้ก็มีเครื่องประดับประดารักสวยรักงามนะครับโอ้ยด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนเรียนของน้องหนูนะครับก็สิบบาทยี่สิบบาทตัดไปก็จะเป็นด้านประเภทครัวเรือนนะครับทำครัวเรือนนะครับนะของใช้ที่ประถาทั่วไปก็อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยรีบเลือกกันเลยไวนะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่างสิบบาทสิบบาท
อันนั้นร้อยเดียวเลยจ้า ครับ อ่ะ สองร้อยห้าสิบ ทำไม่ได้ก็มาเปลี่ยนได้ครับผม
บาทครับเออจะว่าไปออกเบิดป่าเด้อเด้อเออเฝ้าเมาครับสินค้าราคาถูกทุกอย่างสิบบาทสิบบาทเออไม่แน่ไม่จริงครับไม่ถูก
อันนี้ดีครับรุ่นนี้ดีไม่ไม่มี
เราไม่กล้าให้พี่น้องมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันนะครับนะเออเงินในกระเป๋าของท่านนะครับนะเลือกแล้วถ้าไม่ถูกพี่น้องไม่ต้องซื้อนะครับนะเออถ้าไม่ถูกไม่ต้องซื้อนะเรากล้ารับประกันขนาดนั้นนะครับนะทุกอย่างสิบบาทสิบบาททุกอย่างนั้นก็สิบบาท
อย่างสิบบาทอย่างเดียวก็สิบบาท
สิบบาททุกรายการสิบบาทสิบบาทแค่นั้นนะครับ
ครับผม สู้เขา สำหรับ คลิปนี้ ก็อย่างนี้แหละครับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดแผงลอยก็อย่างซี่แหละครับเออ เพื่อนๆก็กำลังเดินครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย